ยืด แวบ เย้ย อันนี้ ให้น้องๆทาย ว่าตัวกระดึ๊บนี้มันคืออะไร เด้งได้ดึงได้ดูสิ แงบ เงียบ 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 ไปดูวิธีทำกันเลยว่ามันคืออะไร เอาละค่ะน้องๆเรามาดูวิธีทำตัวกระดึ๊บกันเลย นี่อุปกรณ์มี3อย่างแค่2อย่างแค่นี้เองง่ายมาก เราก็ไปซื้อแผ่นลดไข้สำหรับเด็ก ตามร้านขายยาร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีหมดเลย นี่นะ มันคืออะไรมันคือแผ่นลดไข้ เล่นเนี่ยห้ามรับประทานนะ เล่นเฉยๆอย่างเดียว อันนี้นะพอแกะออกจากถุงหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้หยุ่นๆ ก็ลอกพลาสติกออกมา ไว้ นี่นะ แล้วก็ใส่ลงไปใน อ่างเลย มันจะเหนียวเหนียวนิดนึง เพราะว่าเขาไว้ติดกับหน้าผากเนาะ อ่ะ เราอันนึงก่อน แล้วก็แช่น้ำ ถ้าอันนี้เราก็จะได้ตัวกระดึ๊บที่มันเป็นตัวเล็กนิดนึงเนาะ โอเค แช่น้ำไว้ประมาณสัก 5 นาที แล้วเรามาดูกันเลย จบแล้วนะคะเด็กๆ ใครที่ชอบน้องกระดึ๊บตัวนี้นะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง 108 Life 108 Life Spicy มี 2 ช่องนะ แล้วก็ Facebook ฟรีข้างล่างนี้ แล้วก็ Instagram ข้างล่างนี้ เข้าไปกด Follow กดถูกใจกันเลยนะจ๊ะ ที่นั่นมีจัดกิจกรรมแจกของมากมาย วันนี้ กระดึ๊บกับพี่เฟิร์นไปก่อนนะ บ๊ายบาย